อ่ะวันฉลองฟิตมากนะครับ
โอ้โห
สามคนที่ท้ามาเตรียมตัวได้เลยนะ
คำดิคำดิมาเลย
พี่หลองสามคนเนี่ยตอนนี้ลุมจองกฐินพี่อ่ะ
ครับผม
อ่ะผมไล่ชื่อให้เลย
พี่อำนาจ
ชาติพิชิต
ครับผม
ใครอีกนะสันติภาพ
ครับผม
แล้วก็อีกคนหนึ่งใครนะ
พี่ชาติพิชิตแล้วก็อำนาจ
อำนาจลื่นเริงพี่เพชร
แล้วก็พี่ไอ
สันติภาพ
สันติภาพสามคนครับ
ชาติพิชิตศิษย์บางพระจันทร์
ครับผม
ระดับแชมป์ทั้งทุกคนเลย
ใช่ครับระดับยอดมวยเหมือนกันครับ
ระดับยอดมวยทั้งนั้นเลย
ครับผม
พี่ว่าไงอ่ะ
ส่วนตัวผมนะผมบอกคำเดียวว่าให้ผมพร้อมผมเจอแน่นอนครับแต่ให้ผมลดน้ำหนักไปก่อนครับ จะลดลงสิบโลเนี่ยไม่ไหวนะครับ
ผมจะ เออ
ถ้าชาติพิชิตนะครับผมพี่เขาอยากเจอผมนะครับ
เขามีให้ล้านหนึ่งด้วย
ผมพร้อมสู้พี่
เออ
แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะพี่ไว้ผมพร้อมก่อน
พี่พร้อมตอนไหนดีกว่า
และขอเวลาสักเดือนสองเดือนนะครับ
เออ
แล้วก็พี่ชาติพิชิตก็ผมไม่ทำน้ำหนักลงไปนะ
เออ เออไม่ต้องชั่งดีกว่า
ไม่ต้องชั่งนะครับ
เออ
ผมเชื่อว่าพี่เอาแล้วครับ
อ่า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 
นะผมก็จะปล่อยไปแบบนี้นะแต่ผมขอวิ่งสักเดือนสองเดือนก่อน
เออพี่คิดว่าสามคนเนี่ยพี่พี่อยากเจอใครที่สุด
ผมอยากเจอพี่เพชรก็ได้ครับผม
เหรอพี่เพชรเลยเหรอโอ้เก๋าสุดเลยนะ
ครับ เกาสุดก็ไม่เป็นไรครับผมจะอาศัยค้ำดิ
เหรอ เออเออ
สากลใช่ไหมค้ำดิ
เออ เออเออโอ้ยโอ้โห โอ้โห
โอ้ดิ
โอ้เออนั่นแน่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 แน
ก็ข่อซ้อมก่อนนะครับขอบคุณที่อยากเจอผมนะครับพี่ๆไว้เจอผมแน่นอนได้ทุกคน
ครับผม เออ ได้ทุกคน เอาแล้ววันก่อนผมเขียนข่าวไว้ว่าพี่ไม่เอาแล้ว
ตอนแรกก็ลองซ้อมดูก่อนครับลองซ้อมดูก่อนว่าไหวไหมครับพี่
เหรอ เหรอเอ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 อ
ลองลองซ้อมดูก่อนครับพี่หนุ่ย
เอาเป็นว่าขอลองซ้อมก่อนนะ
ครับเพราะว่าพวกพี่เขาอยากเจอน้องผมก็อยากอยากอยาก
โอ้โหเห็นเห็นพี่หลองเป็นหมูขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับผมผมว่าผมก็หมู
เออ
<laughs> อ้วนมากครับตอนนี้จะจะแปดสิบละ
เหรอ จะแบบนี้เหรอ
ก็ลงอยู่สองสามโลแล้วครับ
เหรอ
ครับ
อ่าเอาเป็นว่าขอไปทำร่างกายก่อนเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทักไปหาทีละคนเลย
ได้ครับผมไว้เจอแน่นอนเพราะว่าเสี่ยโบ๊ทก็พร้อมจัดอยู่มวยย้อนยุคหรือ
เออ เขาบอกให้ค่าตัวพี่เป็นแสนเลยนะ
ใช่ครับแสนห้าครับแต่บอกว่าใช้ตัดจัดวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้วันเกิด
แสนห้าเนี่ย
birthday นัสนามแต่ผมยังไม่พร้อมครับ
อ๋อ
ก็ขอบคุณเสี่ยโบ๊ทด้วยทีมงานเพชรยินดีด้วยนะครับก็ยังนึกถึงมวย
เออเออ
แก่เอ้ยไม่ยังไม่แก่ครับสามสิบหกสามเจ็ด
เออ
นะครับก็ยังนึกถึงอยู่แล้วก็พร้อมจัดวันฉลองตลอดเลย
อ่า อ่า
ไม่ใช่แต่นัด birthday เขาบอกครับพร้อมมาไหนบอก
ครับผม
นะครับผมไปเจอกันแน่นอนครับผม
เอ
ให้ผมวิ่งหน่อย
อ เอาโชว์หน่อย step หน่อยโชว์ step หน่อย นั่นน่ะนั่นแน่นั่นแน่
ครับดิพี่อำนาจเหรอ
ครับ เออ
มาดิพี่อำนาจอำนาจเหรออำนาจพี่อำนาจ้
เออเออ เอ ย
พี่อำนาจเหรอเตะมาเตะมา
เอ้ยเอ้ย
พี่อำนาจเหรอหลบหมัดนะหลบเหรอปิดพี่พี่อำนาจเหรอ ข้างสุดท้ายก็ปึ๊บ
เอ้ย